นี่ก็เป็นองค์ที่ 45 ครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน พระ ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ นี่คือองค์ที่ 45 แล้วครับ ดูพระให้ดูหน้าเหมือนกับดูคน ครับจำหน้าหลวงพ่อให้ดีๆ ครับ ก็อย่างว่านี่แหละ <laughs> ก็ดูส่วนอื่นประกอบด้วยเลยครับไม่ต้องดูแบบแต่หน้าอย่างเดียว ครับ เพราะพระทุกวันนี้พระเลียนแบบก็ทำได้ดีพอสมควรแต่พูด ตรงๆสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันห่างนะครับ ระหว่างพระเลียนแบบกับพระ ที่แบบ แท้ มันห่างกันค่อนข้างออกจะเยอะนะผมว่า จะจากประสบการณ์ที่เราเคยเห็นมาเยอะ เราก็รู้สึกได้อะไรเงี้ย นี่คือจอบเล็กหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่ง คาบไขคาบตะกอนตะกันแล้วพระแท้พระที่แบบ ธรรมชาติเนื้อหาธรรมชาตินี่ก็ส่วนมากเนื้อพระจะ ละเอียดเนื้อพระจะเนียนจะไม่หยาบเหมือนกับพระที่แบบเลียนแบบนะครับผมว่า พระเลียนแบบส่วนมากเนื้อจะหยาบแล้วก็เนื้อจะเลอะเทอะ ไม่แบบเนียนไม่ละเอียด เหมือนกับพระ แบบธรรมชาติ ปั้นแต่งพูดง่ายๆ <laughs> ธรรมชาติปั้นแต่งมานี่จะดูแบบ เป็นแบบ ดูแบบ สวยงามครับมีแบบเนียนดูแบบ ละเอียด ไม่หยาบไม่เลอะเทอะครับ ดูได้ แบบสบายตาไม่ขัดตาอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ คำบรรยายหรือคำพูดของผมครูบาอาจารย์ก็อย่าเป็นถือสมถือสาหรือว่ายึดเอาไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์เพราะผมแค่เซียนข้างถนนเท่านั้นแต่ให้ดูไปที่เนื้อพระวิเคราะห์เนื้อพระด้วยตัวเองนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ วิเคราะห์ฟอร์มของพระว่าพิมพ์นี้ต้องฟอร์มอย่างนี้อะไรเงี้ย เราจะ ดูพระได้ดูพระเป็นดูพระขาด ในสนาม แต่ผมเชื่อว่า 49 คลิปที่ผมถ่ายไปเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ จะได้ข้อมูลพระ โดยที่แบบว่าผมพยายามที่จะขยาย ให้ได้หลายๆ x ครับ เพื่อที่จะดูแบบ ความละเอียดความเนียนของเนื้อ ไม่หยาบไม่เลอะเทอะ ก็คิดว่าเป็นพระที่แท้นะผมว่าครับ จากเซียนข้างถนนนะครับ ก็ได้มีโอกาส ในเมื่อมีสื่อฟรี ก็ผมก็มานึกถึงว่าในชีวิตนี้เนี่ยมีพระอยู่ จำนวนเนี่ย ที่มีอยู่นี่ก็คงจะ เก็บ ไว้เท่านั้น แต่พอมาตอน มีสื่อฟรี มีสื่อสาธารณะฟรี มันก็มีโอกาส ทำให้นำมาเผยแพร่ให้พ่อแม่ครูอาจารย์ได้ศึกษากัน ก็ไม่เสียหลายนะครับ ถึงจะผ่านอายุวัยมาขนาดนี้ ก็พยายามทำครับ ถึงจะไม่ค่อยเก่ง จะไม่ค่อยดี จะ ไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย ที่จะให้พ่อแม่ครูอาจารย์ดูแบบสบายตา แต่ก็ดูแบบได้เนื้อหาสาระบ้างก็ยังโอเคนะครับ ผมว่า ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งในเรื่องแบบเทคนิคในเรื่องถ่ายทำอะไรต่างๆ แต่ก็ ทำสุดฝีมือของเซียนข้างถนนนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน ได้ดูกัน แบบ ให้ดูดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ จากเซียนข้างถนนครับ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ จากศูนย์พระ ARL ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ เพื่อที่จะ มีกำลังใจได้สู้ได้ทำวิดีโอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้ดูต่อไป พ่อแม่ครูอาจารย์ก็คอยดูนะครับว่าพระที่มีอยู่ที่ผมตั้งใจจะถ่ายทำเนี่ย ผมก็ว่ายังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับครูบาอาจารย์ เพราะว่าไม่ใช่ว่าแต่หลวงพ่อเงิน เป็นพระแบบ สำนักอื่นๆ หรือเกจิอาจารย์อื่นๆ ทั้งเก่า ทั้งกลาง ทั้งยุคเก่า ทั้งยุคกลางเนี่ย ผมก็พยายามที่จะถ่ายทำให้ดู แต่ยุคปลายผมก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ สะสมในพระรุ่นใหม่ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ ถ่ายทำให้ดู เพราะว่าผมไม่มี คือผมไม่ได้สะสมครับ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นครับสวัสดีครับ